สวัสดีครับ ผมแป้งนะครับ จากเต็นท์ KA Autocar ชลบุรีครับ รีวิวรถ Eco Car อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถเล็กๆ 1,200 ซีซีนะครับ วันนี้เรามากับแบรนด์ Suzuki Swift โฉมปัจจุบันนะครับ ปี 2020 คนที่ดูรถไม่เป็น ไม่ชำนาญเรื่องรถ เรามีเอกสารรับรอง One to Inspect นะครับ เป็นลายลักษณ์อักษรให้เรียบร้อยนะครับ 166 จุด กลัวว่าดูรถไม่เป็นรถชนมาหรือเปล่าตัดต่อไหมกอไม้ไหมนะครับ ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำคันนี้ รับรองจาก One to Inspect เป็นลายลักษณ์อักษรเรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันกับ Suzuki Swift รุ่น 1.2 GLX Navigator รุ่นท็อปสุดนะครับ ปี 2020 ไมล์นะครับ 52,500 กิโล มือเดียวป้ายแดงครับ ราคาครับ จำหน่ายในราคาพิเศษครับ 320,000 บาท 320,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องดาวน์เลยนะครับ ผ่อนเดือนละ 6,400 บาทตลอดอายุสัญญา เราคันนี้สามารถจัดดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ ถ้าจัดดอกเบี้ยพิเศษผ่อนเดือนละ 5,900 บาท เรามาดูรถกันว่ารถนางฟ้าคันนี้สวยขนาดไหน ตาไฟนะครับขาวๆมาพร้อมกับหลอดโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daylight พร้อมเรียบร้อย มีไฟสปอตไลท์พร้อมเรียบร้อยนะครับ อันนี้มาจากโรงงานนะครับ รุ่นท็อปก็จะมีคิ้วนะครับ ที่เป็นสีดำด้านนะครับ คิ้วไล่มาจากโค้งล้อไล่มาสเกิร์ตหน้านะครับ แล้วตรงนี้ตัดเป็นสีแดงรุ่นท็อปเนี่ยจะมีตัดสีแดงและตัดด้วยโครเมียม ตรงนี้เป็นสติ๊กเกอร์คาดนะครับ ขาวดำคิ้วโค้งล้อนะครับ กับสเกิร์ตที่เป็นสีดำด้านก็จะไล่ขึ้นมา มีสะท้อนแสงตัวนี้มาจากโรงงานนะครับ พร้อมเรียบร้อย มากับล้อแม็กเดิมๆขนาด 15 นิ้วนะครับ ก็จะมีคิ้วกันสาดรอบคัน ไฟที่กระจกมองข้างเรียบร้อย กุญแจเป็นกุญแจ Immobilizer นะครับ ล็อกได้จากตรงนี้ เปิดล็อกได้จากตรงนี้ หรือจากตัวรีโมทเลยนะครับ ซีลตะเข็บบริเวณนี้เดิมหมดนะ ซีลตะเข็บบริเวณนี้เดิมหมดนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะ เม็ดอาร์คบริเวณนี้อยู่ครบหมด สติกเกอร์อยู่ครบหมด ฝานะครับ แก้มแล้วก็ประตูไม่เคยแกะนะครับ ประตูหลังไม่มีร่องรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ มือเปิดของประตูหลังนะครับ อยู่บริเวณนี้ด้านบนนะครับ แผงข้างก็เช่นกันนะครับ ซีลตะเข็บเดิม แผงข้างเดิมๆ ไม่มีรอยยับย่นใดๆทั้งสิ้นมาพร้อมสครับเพจเม็ดอาร์คไข่ปลาบริเวณเดิมหมดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อป เพราะฉะนั้นไฟท้ายจะเป็น LED เรียบร้อยดวงใหญ่ๆ สัญลักษณ์ซูซูกินะครับ Swift มีกล้องมองหลังเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะ อันนี้ได้เป็นชุดแต่งนะครับ มีสปายท่อคู่นะครับ เป็นรถฮัชแบ็ก5ประตู ค้ำด้วยโช้คนะครับ น็อตฝาท้ายไม่เคยแกะซีลตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คไข่ปลาบริเวณนี้เดิมหมดนะครับเนี่ยมีเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับเนี่ย เดิมหมดนะครับ เบาะนะครับด้านหลังยังพับได้ 60-40 เหมือนเดิม ไม่มียางอะไรแล้วครับ เป็นชุดซ่อมนะครับ แล้วก็ที่ถอดบล็อกล้อพร้อมเรียบร้อยนะครับ ท้ายนี่เดิมหมดนะครับ เม็ดอาร์คไข่ปลาบริเวณนี้เดิมหมดนะครับ ซีลตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับ ซีลตะเข็บบริเวณนี้เดิมหมดนะ ย้ำ แผงประตูไม่มีรอยยับย่นใดๆทั้งสิ้นนะ สวยงาม ซีลตะเข็บบริเวณนี้เดิมหมดเม็ดอาร์คไข่ปลาบริเวณนี้เดิมหมดนะจ๊ะ ประตูฝั่งคนนั่งก็เช่นกันนะครับ ซีลตะเข็บบริเวณนี้เดิมหมดเห็นไหมครับ มีบริเวณเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับเม็ดอาร์คไข่ปลาบริเวณนี้เดิมหมดนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับ ซีลตะเข็บนะครับบริเวณนี้เดิมหมดนะ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะ แก้มไม่เคยแกะนะครับหัวโช้คไม่เคยแกะมีเม็ดอาร์คพร้อมเรียบร้อยทั้งซ้ายและขวานะครับ น็อตไม่เคยแกะนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์สติกเกอร์มอก.พร้อมเรียบร้อยยังอยู่นะครับเม็ดอาร์คไข่ปลาบริเวณนี้เดิมหมดนะครับ แก้มไม่เคยแกะครับ เครื่องสวยๆสะอาดสะอาดนะครับ 1,200 ซีซีนะครับสติกเกอร์คานหน้าแล้วก็เม็ดอาร์คเนี่ยอยู่ครบหมดนะครับเห็นไหมฮะเดิมหมดคนดูรถไม่เป็นก็ดูได้ครับเพราะว่าเรามีใบรับรองจาก One Two Inspect เรียบร้อยนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับแต่เป็นเบาะรถทรงสปอร์ตนะครับกระชับตัวนะครับไม่มีรอยยับย่นใดๆทั้งสิ้นทั้งสองข้างนะครับ push start นะครับอยู่มุมนี้เหยียบเบรกครับกด push start ได้เลยไล่จากพวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยที่ตัดท้ายนะครับเห็นไหมฮะพวงมาลัย กลมและตัดท้ายเป็นระบบ multifunction นะครับด้านซ้ายจะควบคุมวิทยุและด้านล่างซ้ายจะเชื่อมต่อโทรศัพท์ด้านขวาเป็นระบบ cruise control พร้อมเรียบร้อยนะครับไมล์นะครับให้ดู 52,000 กว่ากิโลเห็นไหมครับ 52,000 กว่ากิโลนะครับกระจกไฟฟ้า central lock ครบหมดนะครับจอได้เป็นจอ LCD ใหญ่ๆเลยนะครับเวลาใส่เกียร์ถอย ก็จะเห็นข้างหลังพร้อมเรียบร้อยเห็นไหมครับจอใหญ่ๆ เห็นกล้องหลังพร้อมเรียบร้อยแอร์ได้เป็นระบบออโต้นะครับ เป็นระบบออโต้ปรับอุณหภูมินะครับด้วยตัวเลขแล้วก็มีระบบเชื่อมต่ออยู่ด้านล่างนี้พร้อมเรียบร้อยนะครับวางของวางโทรศัพท์วางแก้วน้ำได้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ automatic นะครับ มี book service ครบหมดนะ มี book service ครบหมดนะครับ ใครที่ดูรถไม่เป็นนะผมย้ำนะครับ รถคันนี้ได้ผ่านการรับรองจาก One Two Inspect นะครับ 166 จุดเรียบร้อยนะครับ คนที่ดูรถไม่เป็นว่าชนไม่ชนตัดต่อกอไม้มาสบายใจได้ครับดูได้จากเล่มนี้มีลายลักษณ์อักษรให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ว่ารถเราเดิมจริงๆสวยจริงๆไมล์น้อยไมล์แท้ๆไม่มีกอไมล์นะครับ บอกไว้ย้ำไว้เลยนะครับ 320,000 บาทหาซื้อไม่ได้อีกแล้วกับรถปี 2020 มือเดียวป้ายแดง ไมล์อยู่ที่ 52,000 กิโล ผ่อนเดือนหนึ่งแค่ 6,467 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ พร้อมกับคู่มือพร้อมเรียบร้อยนะครับ กุญแจเป็นระบบ รีโมท push start พร้อมเรียบร้อย คอนโซลนะครับนี่ มีแอร์แบ็กทั้งฝั่งคนขับ ทั้งฝั่งคนนั่งพร้อมเรียบร้อยนะครับ มีแผ่นตัวนี้ตัดสีดำซึ่งเป็นคอนโซลสีดำตัดสีขาวพร้อมเรียบร้อยสวยงามครับนะฮะ ด้านหลังเราจะเห็นเลยว่าเป็นเบาะที่พับได้ 60 40 นะ ฝั่งเนี้ยพับ 40 ฝั่งเนี้ยพับ 60 เวลาเราจะทุกของยาวๆเราก็สามารถทุกได้นะครับ หรือจะเข้าไปนั่งก็พับกระดกขึ้นไปนะครับ หัวเข่าพอดีครับไม่ติด headroom ไม่ติดครับ นะครับ ด้านนี้ด้านซ้ายมือยังเป็นกระเป๋าจิงโจ้ไว้ใส่ของได้นะครับ ด้านบนนะครับ ไม่มีรอยยัน ไม่มีรอยยับย่นไม่มีรอยถลอกปอกเปิกใดๆทั้งสิ้นสวยงามครับผม วันนี้เรามากับ Suzuki Swift ปี 2020 1.2 GLX Navigator ท็อปสุดมือเดียวป้ายแดงไมล์อยู่ที่ 52,000 กิโล ราคาพิเศษครับ 320,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ครับผ่อนเดือนละ 6,467 บาทตลอดอายุสัญญาครับ คนที่ดูรถไม่เป็นไม่ต้องกลัวครับ เรามีเอกสารลายลักษณ์อักษรรับรองจากบริษัทวันทูอินสเปคนะครับ 160 จุด ว่ารถเราเดิมไม่มีชน ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกอไม้ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม คนซื้อสบายใจได้ครับ สามารถนำรถเก่าของท่านมาตีเทิร์นกับเราได้ เรามีบริการเทิร์นรถเก่าด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบอีโก้คาร์คันนี้เรายังมีในร้านให้เลือกอีกมากมาย เบอร์โทรครับ ฝากไว้ครับ 0817617922 0817617922 เป็นเบอร์ ID Line และเบอร์โทร เบอร์นี้เปิดต้อนรับท่านตลอด 24 ชั่วโมง กดแชร์ให้เรานิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจ ใครที่เห็นแชร์แล้วท่านมาซื้อรถคันนี้ ผมมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาท รถดี รถสวย รถคุณภาพ ต้อง KA Auto Car ครับ วันนี้ ไปกับ Suzuki Swift ครับผม